นะครับ
เอ้า คือสิแรงแท้ฝ่ายชายว่าซั้น
เรียน ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนและรอง และคุณครูทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นตัวแทนของห้องม สามทับหนึ่งและเพื่อนๆม สามฝ่ายชาย
เออ <laughs>
มากล่าวความในใจแทนเพื่อนๆทุกคนนะคะ เป็นเรื่องที่ยากมากนะคะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยต่างเจอเรื่องราวที่ต่างกันในโรงเรียนแห่งนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่เปรมคิดว่าทุกคน คิดเหมือนกันกับเปรมก็คือต้องขอบคุณโรงเรียนแห่งนี้ค่ะ
นี่บ่ตายไง
ที่คอยให้พวกเราได้เรียนหนังสือ ได้กิน ได้นอน ได้อยู่ร่วมกันกับเพื่อนๆทุกคนในห้อง และสิ่งหนึ่งที่ต้องขอบคุณก็คือ คุณครูทุกท่านที่คอยอบรมสั่งสอนพวกเรา ที่คอย เป็นแบบอย่างที่ดี เป็นคำสอนที่เรานำไปใช้ในชีวิตได้ ทางด้านวิชาการและด้าน
อุ๊ยมือสั่นน่ะ
ประสบการณ์ค่ะ และต้องขอบคุณ กัลยาณมิตร พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ชาวขาวคำทุกคน ค่ะ ที่ คอยอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันตลอดระยะเวลา สาม ปี หรือ หก ปี ขอบคุณความทรงจำดีๆ ที่ผ่านมาค่ะ และสิ่งหนึ่งที่เปรมจะไม่ขอบคุณไม่ได้ก็คือขอบคุณคุณครูที่ปรึกษาค่ะ ท่านเป็นที่ปรึกษาคนเดียวตลอดระยะเวลา สาม ปีที่ผ่านมา ท่านคุณครูวิภาดาบุญมาศค่ะ ท่านคอยอบรมสั่งสอน พวกเราตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้าย คือวันนี้ปัจฉิมนิเทศ ท่านเป็นแม่ครู เป็น ครู เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับพวกเราตลอดระยะเวลา สาม ปีมาที่ผ่านมา ท่านพูดจาด้วยความ มาจากใจ ใช้ความรู้สึก ใช้เหตุผล สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณคุณครูทุกท่าน สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา หากการกระทำใดที่เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนในโรงเรียนแห่งนี้ ทำไปโดย ความรู้สึกที่ไม่ตั้งใจก็ดีหรือตั้งใจก็ดี ก็ต้องขอขอบคุณเรื่องราวที่ผ่านมาและขอบคุณการกระทำที่ไม่เหมาะสม ค่ะก็ขอให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาวขาวคำทุกคน ที่จบไป ขอให้เดินทางตามเส้นทางที่ตัวเองเลือก ขอให้ประสบความสำเร็จทุกคน สำหรับวันนี้ นายเปรมปิติบุญทิมาชั้นนักเรียนม สามทับหนึ่ง ขอขอบคุณค่ะ